ให้อาจารย์อธิบายถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หน่อยว่ามันคืออะไรครับ
คือโดยชื่อมันก็อธิบายโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับว่าโรคติดต่อเนี่ยนะครับมันเป็นโรคที่สามารถผ่านไปมาได้นะครับแล้วก็มักจะเกิดเกี่ยวข้องนะครับเกือบ 100% จากการมีเพศสัมพันธ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพศสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงชายชายหรือว่าหญิงหญิงด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าไม่ได้มีการรักษาดูแลทั้งสองฝ่ายนะครับโอกาสที่จะนะครับมีการติดเชื้อซ้ำหรือว่ามีโอกาสที่จะแพร่กระจายไปสู่คนอื่นได้นะครับเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการมีเซ็กส์เนี่ยอาจจะไม่ใช่การมีเซ็กส์เฉพาะในคู่ที่เราเคยมีอยู่
ครับ อืม ครับ
มันก็จะกลายเป็นเหมือนคล้ายเป็นโรคระบาดน้อยๆในกลุ่มนะครับ
ครับ
หรืออย่างที่เราเคยรู้กันก็คือเรื่องของ HIV AIDS หรือว่า
ครับ
แม้กระทั่งปัจจุบันนะครับโรคบางโรคเนี่ยเช่นพวก เรื่องของซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบบีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับอุ้งเชิงกรานอักเสบนะครับหรือว่าแผลริมอ่อนนะครับหรือว่าแผลติดเชื้อต่างๆพวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ระวังหรือไม่ได้ป้องกันนะครับ
ครับ อืม โอ้จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ได้มีเฉพาะแค่ HIV เท่านั้นแต่ยังมีอีกมากมายเลยที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์หมอบอกว่าโอ้มีตั้งไวรัสตับอักเสบบี
ใช่ครับ ครับ
นะฮะอักเสบที่อุ้งเชิงกรานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ซิฟิลิสนะครับเรื่องของหนองในนะครับเรื่องของแผลริมอ่อนนะครับหูดหงอนไก่มีเยอะเลยแล้วก็ที่สำคัญคือบางครั้งนะครับมันจะมีการผ่านจากแม่สู่ลูกด้วยโดยเฉพาะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ในขณะที่สตรีคนนั้นตั้งครรภ์
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ลูกที่คลอดออกมาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเกิดเป็นซิฟิลิสตั้งแต่กำเนิดเลย
อา
หรือว่าการเกิดเป็นปัญหาเรื่องของไวรัสตับอักเสบบีตั้งแต่กำเนิด
ครับ
พวกนี้ถ้าไม่ได้รักษาไม่ได้การดูแลก็จะมีปัญหาเรื่องของมะเร็งตับตับวายดีซ่านตัวเหลืองตาเหลืองอย่างเงี้ยไปเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับ
อืมๆ ครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์หมอได้พูดถึงเรื่องของโรคติดต่อที่จากแม่ไปสู่ลูกแล้วถ้าไม่ได้รับการป้องกันทีนี้พวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยครับมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไหมครับหรือว่ามันจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ทางพันธุกรรมเนี่ยไม่ค่อยมียกเว้นว่าประเภทแบบแรดโดยกำเนิดเนี่ยนะครับก็มีเยอะนะครับประเภทแบบว่าออกมาก็นะครับหนังสือหนังหาไม่ค่อยจะเรียนนะครับ
ครับ มีแฟนอย่างเดียว
มีแฟนอย่างเดียวเก็บแต้มอย่างเดียวล่าแต้มอย่างเดียวพวกนี้ก็อาจจะอันนี้เรียกพันธุกรรมมา
อืม เออไม่ใช่นะครับนั่นเป็นพฤติกรรม
อ๋อเป็นพฤติกรรม
เป็นพฤติกรรมทีนี้ถ้าเกิดเป็นพฤติกรรมอย่างนั้นนะฮะอาจารย์
ครับ
ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองล่ะนี่ถามแทนเยาวชนนะบอกว่าเนี่ยโอเคฉันแฟนเยอะฉันกิ๊กเยอะฉันเดทเยอะแต่ฉันป้องกันตัวเอง
อ๋อเรียกว่าเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ได้ไหม
ก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าการป้องกันตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า
ครับ
บางครั้งการมีเพศสัมพันธ์บ่อยครั้งโดยไม่ได้ระวังเนี่ยนะครับอยากจะเป็นดาวอยากจะเป็นดาราเนี่ยนะครับโอกาสจะพลาดเนี่ยจะมีเยอะนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่วัยรุ่นมักจะรู้จักกันก็เพียงแต่แค่ถุงยางอนามัยนะครับ
อืม
แต่เรื่องของถุงยางอนามัยเนี่ยบางครั้งรั่วแตกนะครับหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะครับหรือใส่ไม่ทันใส่ช้าเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
โอกาสที่จะได้รับโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องระมัดระวังนะครับก็คือ
ครับ
ถ้าอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนก็ควรจะเน้นเรื่องการศึกษาการเรียนเป็นหลักนะครับการมีเพศสัมพันธ์โดยที่นะครับถึงจะป้องกันแล้วดูแลแล้วโอกาสพลาดจะมีนะครับแล้วบางครั้งบางโรคเช่น
อืม ครับ
HIV AIDS เนี่ยพลาดไปแล้วอย่างที่บอกนะครับยังไม่มียาที่จะรักษาให้หายขาดถูกต้องครับ
อยู่กับมันไปตลอดชีวิต ครับ
เพราะว่ารักษาไม่หายขาดยาที่มีในปัจจุบันเพียงแต่ว่ายับยั้งไม่ให้มีการแพร่หรือเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัส HIV เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกนะครับติดเชื้อไปแล้วติดโรคไปแล้วเนี่ยความเสียใจก็จะมีไม่ได้มีแต่ตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ครอบครัวสังคมประเทศชาติด้วยครับ
นะคือไม่ใช่จะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดฉันติดโรคหรือฉันเป็นเอดส์ขึ้นมาก็แค่ตัวฉันนี่มันจะอะไร
โอ้บางทีเป็นปัญหาของสังคมนะครับค่าใช้จ่ายนะครับ
อืมอืมอืม
เรื่องของการที่ต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิตนะครับการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ย
ครับ
HIV AIDS เนี่ยยังมีการแพร่จากแม่สู่ลูกได้นะครับถ้าเกิดสตรีคนนั้นเนี่ยเกิดตั้งครรภ์แล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้รับประทานยาต้านอย่างถูกต้องนะครับ
ครับ อืม
ปริมาณไวรัสเพิ่มจำนวนอย่างมากเนี่ยมันก็จะผ่านจากแม่สู่ลูกเด็กที่เกิดออกมานะครับไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรก็จะได้รับตรงนี้ไปด้วย
ก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว ครับแล้วอย่างนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแม่เนี่ยมีเชื้อ HIV แล้วไปติดมาลูกเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์หมอบอกว่าเกิดมาก็คงต้องรับยาเหมือนที่ผู้ใหญ่รับเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณแม่ไม่รู้จักดูแลตนเองนะครับโดยเฉพาะช่วงขณะตั้งครรภ์เนี่ยควรจะต้องรับประทานยากด
ครับ
ในเรื่องของยาต้านไวรัสเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้ามีการกดไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนของไวรัสเนี่ยไวรัสในตัวคุณแม่น้อยโอกาสที่จะผ่านจากแม่สู่ลูกเนี่ยก็จะน้อยตามไปด้วย
ครับ อืม ครับ